สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นเขียนโปรแกรม PHP กันนะครับ สำหรับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเรียนใน มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะมีหลักสูตรหลายวิชาที่เราต้องเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึมนะครับ การออกแบบฐานข้อมูล การบริหารโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ เรื่องราวพื้นฐาน ที่สำคัญอีกหลายเรื่องนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราต้องการเขียนเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ถามว่าเรา จะต้องเรียนรู้พื้นฐานเยอะขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เว็บไซต์หนึ่งเว็บก็มีแค่ ส่วนของ HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะครับ 3 ส่วนที่เป็นพื้นฐานของหน้าเว็บนะครับ เป็นพวกตกแต่งหน้าเว็บนะครับ การ สร้างปุ่มสร้าง action ต่างๆ ว่าเวลาเราคลิกแล้วให้ส่งข้อมูลไปที่ไหนบ้างนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของ ด้านหลังนะครับ การทำงานกับฐานข้อมูลก็จะมี อย่างเช่น PHP กับ MySQL นะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ภาษาหลักๆนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้ ในส่วนของ MySQL นั้นก็จะพ่วงตัวคำสั่ง SQL เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัว MySQL จะเป็นฐานข้อมูลเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ แต่เวลาเราต้องการเรียกใช้เราจะเรียกผ่านภาษา SQL โดยที่มี PHP เป็นตัวควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ผมจะแบ่งไว้อยู่ 2 กรณีด้วยกันนะครับ สำหรับกรณีที่เราไม่ได้รีบร้อนนะครับ หนังสือนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะครับ ถ้าเรามีหนังสือนะครับ เราก็จะได้พื้นฐานที่ ค่อนข้างจะ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ที่เป็นลำดับนะครับ ปูเรื่องตั้งแต่บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนถึงเวิร์กช็อปแบบนี้นะครับ ก็อาจจะลอง เลือกดูหนังสือนะครับ ว่าเล่มไหนที่เราอ่านแล้วเข้าใจนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นหัวข้อเดียวกันนะครับ แต่ว่าผู้เขียนคนละคนก็อาจจะทำให้ เวลาอ่านนั้นเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็มีความรู้สึกว่าเวลาอ่านนะครับ แต่ละเล่มจะรับรู้ได้ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเลือกเองว่า สไตล์การอ่านของเรานั้นเข้ากับหนังสือเล่มไหนนะครับ หรือหนังสือเล่มไหนที่เหมาะกับสไตล์การอ่านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเวิร์กช็อปนะครับ คู่มือพื้นฐานนะครับ ก็ควรจะมีอย่างละ1เล่มนะครับ จากนั้น ถ้าเป็นกรณีที่เร่งด่วนนะครับ เวลาค่อนข้างจะจำกัด อันนี้ถ้าเรามีพื้นฐานก็จะสบายหน่อย แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานนะครับก็จะยากหน่อย เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลด source code ที่เขาแจกให้ใช้ให้ทดลองนะครับ เราก็นำมาประยุกต์มา ตกแต่งดัดแปลงให้เข้ากับงานที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบจอง ระบบ ขายออนไลน์นะครับ หรือว่าระบบแชท ระบบต่างๆที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับ เราก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ศึกษาว่า เขามีแนวในการออกแบบฐานข้อมูลยังไงนะครับ มีการรับส่งข้อมูลกันยังไง หน้าตาเป็นยังไง จากนั้นเราก็ ทำตาม เวิร์กช็อปนะครับที่มีอยู่ในโค้ดที่เขาแจกให้นะครับ ว่าถ้าเราทำตามนะครับ จะสามารถสร้างงานที่ เหมือนของเราได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆ อันที่ใกล้เคียงที่สุด อันนี้จะเป็นวิธีที่ประหยัดเวลาที่สุดนะครับ พื้นฐานนะครับที่ต้องมีเลยนะครับในการทำเวิร์กช็อป การทำเวิร์กช็อปก็เป็นเหมือนกับเราทำโปรเจกต์ย่อยๆนะครับ หลักๆนะครับเราต้องทำงานกับฐานข้อมูล ก็คือทำงานกับ MySQL ซึ่งเราต้องรู้จักวิธีการเขียนโค้ด PHP เพื่อบันทึกนะครับ แสดงข้อมูลนะครับแก้ไขข้อมูลหรือลบข้อมูลนะครับ ซึ่งทั้ง 4 ส่วนนี้เราจะเรียกรวมกันว่า CRUD นะครับ ก็เป็นคำย่อมาจากคำว่า create read update และก็ delete นะครับ 4 ส่วนนั้นจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการเขียนโค้ดนะครับที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล เพราะถ้าเรา ไม่เข้าใจ อาจจะมีการเขียนแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ผิดพลาดนะครับ อัปเดตไม่ถูก record นะครับ แสดงข้อมูลแล้วทำไมข้อมูลมาไม่ตรงที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ในส่วนของเครื่องมือนะครับที่จะแนะนำ ในการเขียน PHP นะครับที่ ผมใช้ ในทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 5 อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะใช้ Apache แล้วก็ตัวแปลภาษาก็คือ PHP นะครับ ฐานข้อมูลก็เป็น MySQL แล้วก็ตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ จะใช้ PHP MyAdmin ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้ง 4 อย่างที่พูดมานี้นะครับ ปัจจุบันจะมีการรวมแพ็กเกจไว้อยู่ใน ตัว XAMPP นะครับ เป็นเว็บที่ นำ พื้นฐานทั้ง 4 อย่างนี้นะครับมารวมกัน เมื่อเรารันปุ๊บเราก็สามารถที่จะเขียน PHP ได้ทันทีนะครับ แล้วถ้าเราจะเขียนนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือ ที่ทำให้เราอ่านง่าย อ่านโค้ดง่าย แก้ไขโค้ดง่ายนะครับ ซึ่งแอดมินใช้ตัวพื้นฐานที่สุดนะครับ คือ Notepad++ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฮไลท์นะครับ มีตัว ฟังก์ชันให้เราเรียกใช้นิดหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่มันใช้ทรัพยากรไม่เยอะ แล้วก็ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นปัจจุบันก็อาจจะเป็น VS Code นะครับของ Microsoft ซึ่งมีไฮไลท์ มี Auto Complete มีฟังก์ชัน เกี่ยวกับ Git นะครับ หรือ Git นะครับ GitLab นะครับ พวก GitHub ต่างๆ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ Mozilla Firefox ตัว Mozilla Firefox นะครับแอดมินจะถนัดที่สุดนะ เพราะว่าใช้ในการ debug ต่างๆ ก็ ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับ หรือใครจะถนัดใช้ตัว Google Chrome Microsoft Edge หรืออะไรก็ได้นะครับ อาจจะลองหลาย ๆ ตัวนะครับ โดยเฉพาะถ้า คนใช้งานใช้หลากหลายเบราว์เซอร์ตรงนี้ก็เราก็ต้องใช้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของการเขียนโค้ดหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือการเจอ Error นะครับ เวลาที่เราเจอ Error เราก็ต้องทำการ debug เจอบั๊กต่างๆ ก็ต้อง debug ออกไปนะครับ ทักษะที่สำคัญคือการค้นหาใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราค้นหาใน Google นะครับ ถ้าเราต้องการเรื่องของวันที่เราก็แค่ใส่ keyword ว่า PHP นำหน้า แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการ เช่น วันที่ไทยนะครับ แล้วก็เจอ เว็บไซต์ภาษาไทยที่ให้ความรู้เรื่องเหล่านี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการ search เจาะจงเข้าไปใน เว็บไทยนะครับฟอรัมที่แนะนำก็คือ thaicreate.com นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ keyword เหมือนเดิมก็คือ PHP แล้วก็สิ่งที่เราต้องการค้นหาก็คือวันที่ไทย แล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เข้าไป ตรงนี้มันก็จะวิ่ง เจาะจงมาเลยนะครับ เลือกรายการของเว็บไซต์นั้นให้เราได้เห็นนะครับ หรือถ้าถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เวลาติดปัญหาเราสามารถใช้ Stack Overflow นะครับ Stack Overflow นั้นจะมีข้อมูลที่เยอะมากเลยนะครับ มีทุกคำตอบนะครับ ไม่ว่าจะภาษาอื่นภาษาใดก็จะมีหมดเลย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือพื้นฐานของการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วย PHP นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีครับ